ไข่เจียวกะเพราเรารู้คุณค่า หลักโภชนา ดีต่อร่างกาย อาหารห้าหมู่ พวกเรารู้ไว้ วัวเห็ดเป็ดไก่ ดีต่อใจเอ่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน สู่ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ตัวทิพย์พิชิตห้าหมู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา
เมย์ค่ะ วนิดาค่ะ
ฟาเดียค่ะ ขวัญค่ะ
ฟอซีครับ อามินาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอละครสั้น เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ เชิญรับชมได้เลยค่ะ น้อยออก
นี่น้องๆมัวแต่เล่นกันไม่มีการบ้านกันเหรอจ๊ะ มีอะไรให้จ๊ะช่วยไหม พอดีจ๊ะทำการบ้านเสร็จแล้วว่างมาก
อ๋อ วันนี้ครูสอนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่แล้วนั่นแหละ น้องโดนครูถามตอบไม่ได้เลยเหรอจ๊ะ อ๋อแถมยังมีการบ้านด้วยนี่ เธอลืมไปแล้วเหรอ
จ๊ะพอจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมสอนพวกเราหน่อยสิ
รู้สิจ๊ะจ๊ะเรียนมาแล้ว แต่จ๊ะให้ความรู้ไปกินข้าวไปได้ไหมจ๊ะหิวแล้ว
โอเค โอเค
งั้นเดินไปร้านข้าวเลย น้องกินด้วยเลย น้องเบื่อมาม่าแล้ว
ไปไปไป
รับอะไรดีจ๊ะสาวๆสุดหล่อเจ๊จ้าหนูขอไข่เจียวกะเพราไก่สับหนึ่งจานจ้าขอข้าวเยอะๆนะจ๊ะหนูหิวแล้ว
ของหนูเอาไข่เจียวกับขนมปังแต่ขอผักเยอะๆลดน้ำมันเลยค่ะเธอและขวานฉันกินกับเธอก็ได้พอดีเราไม่กินเยอะ เดี๋ยวเราบวม เธอก็กินไม่เยอะนี่นาเดี๋ยวเหลือที่เปล่าๆแบ่งๆกันนะ โอเค เจ๊คะของหนูสองคนจานเดียวพอค่ะ
ผมพิเศษทุกอย่างเพิ่มไก่สับด้วยครับ
ได้จ้ะเดี๋ยวเจ๊จัดให้ เจ๊จ้าเจ๊พอจะรู้ไหมจ้าว่าเมนูนี้มีสารอาหารอะไรบ้าง เพราะวันนี้น้องๆเรียนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่เห็นว่าทำการบ้านไม่ถูกสักข้อเลยจ้าเจ๊ช่วยสอนน้องๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ้าไม่มีปัญหาไปนั่งรอได้เลยจ้ะอามีนาไปจัดโต๊ะให้ลูกค้าไป
นั่งๆเลยจ้า
งั้นฟังให้ดีนะจ๊ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะใส่ไก่สับและไข่ไก่ลงไปจ้ะ ของพวกนี้จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยค่ะ ขั้นตอนที่สองจะใส่พริกสับกระเทียมสับใบกะเพราและแครอทนะจ๊ะ ของพวกนี้ร่างกายก็ขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะ ช่วยทำให้ร่างกายสมดุล และไม่ให้ร่างกายเจ็บป่วยง่ายด้วยค่ะ ขั้นตอนที่สามเราจะใส่เครื่องปรุงต่างๆ เช่น ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ผงปรุงรส และน้ำตาลนิดหน่อย ของพวกนี้จะเป็นตัวให้รสชาติ แต่เด็กๆอย่าลืมนะจ๊ะ เราไม่ควรกินมากเกินไป เพราะมันมีโซเดียมสูง อีกอย่างน้าศรีท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านเคยบอกเจ๊ไว้ว่า ถ้าเราใส่มะนาวลงไปในไข่เจียว จะทำให้ไข่เจียวฟู และเทคนิคการทำไข่เจียวไม่อมน้ำมัน เราจะใส่ไข่เจียวตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนมาก และเปิดไฟกลาง และวัตถุดิบหรือเครื่องปรุงต่างๆ เราต้องผ่านการตวง การวัดให้เท่าเทียมกันนะจ๊ะ ไม่ฉะนั้นบางคนจะได้เยอะ บางคนจะได้น้อย เดี๋ยวว่าเจ๊ไม่ซื่อสัตย์อีก แต่ลูกค้าก็หายกันไปหมดหรอก อามีนาคนเลยลูก
เจ๊จ๊ะ เจ๊จ๊ะ มีอะไรจะช่วยไหมจ๊ะ อยากช่วยจังเลยจ้า
มาสิจ๊ะ จะได้นำไปสอนน้องด้วย
จ้า
ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะจ๊ะ เพราะน้ำมันเป็นตัวช่วยดูดซึมซับวิตามินและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายจ้ะ
ฟาเดีย ฟาเดีย ระหว่างรอไข่สุก เราไปเช็ดจานกันดีกว่า
เดี๋ยวเราเช็ดโต๊ะทำงานเอง
ไป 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 เธอชอบกินอะไรเหรอขวัญ ฉันชอบกินไข่เจียวกะเพรา แล้วเธอล่ะ ฉันก็ชอบกินไข่เจียวกะเพราเหมือนกัน เวลาฉันอยู่บ้านแม่ฉันสอนให้ทำทุกวันเลย อ๋อ ดีจังเลย ว่าแต่ช้อนและอุปกรณ์ต่างๆ ครัวของเจ๊สะอาดดีไหมเนี่ย
อ๋อ ล้างถูกตาแล้วค่ะ
โอ้โห
แน่นอนเราสะอาดเกลี้ยงกริบหมดแหละ ดูสิ มีหมวกขณะใส่ทำอาหารด้วยนะ ป้องกันเส้นผมหล่นลงไปในอาหาร และมีถุงมือสำหรับหยิบจับอะไรได้ไม่สกปรก ถ้ามีสิ่งแปลกปลอมหล่นลงไปในอาหารจะทำให้ท้องเสียได้ มีผ้ากันเปื้อนป้องกันไม่ให้อาหารมาโดนเสื้อผ้าของเรานะ ของทั้งห้าหมู่แถมอร่อยและตามสั่งด้วยจ้า
โอ้ หอมจังเลย น่าทานมาก
แบบนี้กินแล้วร่างกายเต็มที่แน่ ร้านเจ๊เลือกวัตถุดิบที่มีประโยชน์และส่งเสริมกับสุขภาพดีจังเลย
อ๋อ แถวๆ บ้านเรามีต้นกะเพราด้วยนะ เธอจะไปเอาก็ได้ บ้านฉันมีจนเก็บไม่ทันแล้ว ขอสิ ถ้าเธอทำเมื่อไหร่จะไปเอาขายบ้านเราด้วยนะ บ้านเราให้อยู่แล้ว ว่าแต่ทำไมเจ๊ถึงเลือกขายเมนูนี้เหรอคะ
อ๋อ เพราะว่าเมนูนี้นะจ๊ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแถมได้สารอาหารครบถ้วนทั้งห้าหมู่ด้วย อีกอย่างตอนเด็กๆ นะ แม่ของเจ๊เคยทำข้าวไข่เจียวกะเพราให้กินกับข้าวสวยร้อนๆ นะ ได้แรงออกมาก อร่อยแบบนี้เลย
เจ๊ แล้วของหนูล่ะจ๊ะ
ของหนูอยู่ในกระทะนั่นไง ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะ ได้กินแน่นอน
จ้ะ แบบนี้เรียกว่า
อิ่มท้องอิ่มใจ ได้ความรู้เลยนะคะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาถอดบทเรียนสาระการเรียนรู้วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา กิจกรรมการทำไข่เจียวกะเพราดังนี้ค่ะ แรงบันดาลใจกลุ่มของพวกเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากการสอบถามนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ว่า อาหารของแต่ละคนที่ชอบคืออะไรกัน ซึ่งได้ผลโหวตมาว่าเป็นข้าวไข่เจียวค่ะ พวกเราจึงอยากเพิ่มเติมสารอาหารและเพิ่มเติมความน่าสนใจจากสีสันและวัตถุดิบต่างๆ ให้ดูน่ารับประทานมากขึ้น จากเมนูที่ง่าย ๆ ที่เด็กๆชอบ ให้ได้สารอาหารส่งผลต่อร่างกายด้วยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำไข่เจียวกะเพราได้แก่ 1. มีดใช้ในการหั่นวัตถุดิบต่างๆ เช่น พริก กระเทียม ไก่สับ 2. ตะหลิวใช้ในการทำไข่เจียวกะเพรา 3. กระทะใช้ในการทอดไข่เจียวกะเพรา 4. ภาชนะใส่อาหารใช้ในการใส่วัตถุดิบต่างๆ 5. แก๊สปิกนิก 6. ช้อนส้อมใช้ในการรับประทานอาหาร 7. ทัพพีใช้ในการตวงอาหารค่ะ
ข้อต่อไปค่ะ ให้เตรียมส่วนผสมดังนี้ค่ะ ไข่ไก่3ฟอง พริกสับ 20 กรัม กระเทียมสับ 20 กรัม มะนาว 1 ฝา ใบกะเพรา 1 กำมือ แครอทหั่นลูกเต๋า 20 กรัม และเครื่องปรุงได้แก่ ซอสน้ำมันหอย ซอสปรุงรส ผงปรุงรส และน้ำตาลอีกนิดหน่อยค่ะ
เงื่อนไขความรู้ข้อที่ 1 ค่ะ เราได้รู้คุณค่าสารอาหารและได้รู้คุณประโยชน์จากอาหารที่ทานเข้าไปค่ะ ได้แก่หมู่ที่ 1 โปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ไก่ และถั่วค่ะ ของพวกนี้ร่างกายขาดไม่ได้นะคะ เพราะเป็นตัวที่ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยค่ะ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรตได้แก่ ข้าว แป้ง มัน เผือก ของพวกนี้ร่างกายก็ขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะ เป็นตัวให้พลังงาน แต่เราไม่ควรกินมากจนเกินไปนะคะ เพราะส่วนที่เหลือจากการใช้พลังงานไปแล้ว จะเป็นแหล่งสะสมน้ำตาลในร่างกายได้ค่ะ หมู่ที่ 3 วิตามินจากผัก วิตามินบำรุงสายตา วิตามินบำรุงเหงือก สุขภาพฟัน และสุขภาพผิวหนังให้ดูสดชื่นค่ะ หมู่ที่ 4 วิตามินจากผลไม้ ช่วยในการระบบขับถ่ายได้เป็นปกติค่ะ หมู่ที่ 5 ไขมัน น้ำมันที่เรานำมาทอดไข่ในครั้งนี้ เป็นน้ำมันที่ช่วยดูดซึมซับวิตามินและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ แต่เราไม่ควรกินมากจนเกินไปนะคะ เพราะไขมันเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ก่อโรคอ้วน โรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ค่ะ
เงื่อนไขความรู้ข้อต่อไปค่ะ ได้ความรู้การทำไข่เจียวกะเพรา ขั้นตอนแรก ให้เราตอกไข่สามฟองใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นใส่พริกสับ กระเทียมสับ หัวหอม และผักต่างๆ ที่เราเตรียมไว้ จากนั้นตีให้เข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองให้เราใส่เครื่องปรุงดังนี้ค่ะ ก็จะมี ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนชา ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ และตีกันให้เข้าอีกครั้งค่ะ ขั้นตอนที่3ให้เราใส่มะนาวตามที่ปราชญ์ชาวบ้านได้แนะนำกับพวกเรา เพื่อให้ไข่เจียวฟูและเทคนิคการทำไข่เจียวไม่ให้อมน้ำมัน ให้เราเทไข่เจียวตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนมากและเปิดไฟกลางๆค่ะ ไข่เจียวสุกพร้อมกินกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ เงื่อนไขที่2เงื่อนไขคุณธรรม ข้อที่1ซื่อสัตย์เรามีการตวงวัตถุดิบต่างๆให้เท่ากันทุกจานค่ะ ข้อที่2ความสะอาดเรามีการสวมผ้ากันเปื้อนหมวกคลุมผมเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกตกลงไปในอาหาร และจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเมื่อใช้เสร็จรวมถึงสถานที่ที่ใช้ทำกิจกรรมค่ะ
หัวข้อที่ 3 ความประหยัด สามารถหาวัตถุดิบได้ง่ายในชุมชนและมีราคาที่ถูก เช่น กระเทียม พริกสับ มะนาว ส่วนเครื่องปรุงเราสามารถนำมาจากบ้านได้ครับ หัวข้อที่ 4 ความสามัคคี สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการทำไข่เจียวกะเพรา และแต่ละคนมีหน้าที่แตกต่างกันไปครับ
ข้อที่ 5 มีน้ำใจ ถ้าเพื่อนลืมวัตถุดิบสามารถแบ่งปันเพื่อนได้ค่ะ
การมีเหตุผลเพื่อได้ความรู้เรื่องอาหารหลักห้าหมู่และรับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาและได้สารอาหารครบถ้วนและแข็งแรงอีกด้วยค่ะ
ความพอประมาณจำนวนสมาชิกในกลุ่มมีจำนวนที่เหมาะสมกับกิจกรรม ใช้งบประมาณได้อย่างพอดี สิ่งที่เราซื้อก็จะมีไข่ไก่ ไก่สับ แครอท และเครื่องปรุงบางชนิดค่ะ ในแต่ละครั้งเฉลี่ยแล้วเราจะออกเงินคนละประมาณ 10 บาทค่ะ สุดท้ายเรามีการกำหนดหน้าที่ของสมาชิกภายในกลุ่มได้อย่างเหมาะสมค่ะ น้องๆก็จะช่วยกันเด็ดใบกะเพรา ล้างผัก เตรียมภาชนะสำหรับใส่วัตถุดิบต่างๆค่ะ ส่วนพวกเราก็จะมีหน้าที่หั่นพริก หั่นกระเทียม ไก่ และดูแลขั้นตอนการใช้แก๊สค่ะ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ได้รู้จักวางแผนสำรองในการทำงาน และเตรียมตัวให้พร้อมหากเกิดปัญหาค่ะ ด้านความสะอาด เรามีการสวมผ้ากันเปื้อน สวมถุงมือ หมวกคลุมผมเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกหล่นลงไปในอาหาร และรู้จักตรวจเช็ควัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมต่อการใช้งานอยู่เสมอค่ะ
ชีวิตที่มีความสมดุลและพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในสี่มิติ มิติที่ 1 วัตถุหรือเศรษฐกิจ วัตถุดิบสามารถหาได้ง่ายในชุมชน และมีราคาถูกค่ะ
มิติที่สองมิติสังคม สามารถนำทักษะ การประกอบอาหาร มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
มิติที่ 3 มิติสิ่งแวดล้อม จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเมื่อใช้เสร็จ และรักษาความสะอาดบริเวณที่ทำกิจกรรม มิติที่ 4 มิติวัฒนธรรม มีความภาคภูมิใจในภูมิปัญญา ชาวบ้านในการนำสมุนไพรใกล้ตัวมาประกอบอาหาร
ศาสตร์สากล การนำสมุนไพรพื้นบ้านมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร
ศาสตร์พระราชา หลักการทรงงาน หลักที่ 1 ซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน หลักที่ 4 รู้รักสามัคคี หลักที่ 9 ทำตามลำดับขั้น หลักที่ 12 ประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด ศาสตร์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้าน การบีบมะนาวผสมลงไปในไข่เจียว จะทำให้ไข่เจียวฟู และเทคนิคการทอดไข่เจียวไม่ให้อมน้ำมัน เราต้องเทไข่ลงไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนมาก และเปิดไฟกลางๆค่ะ
พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 ฐานของพวกเราจัดอยู่ในด้านที่ 3 ค่ะ คือ มีงานทำ มีอาชีพ รักงาน สู้งาน ทำงานจนสำเร็จ อบรมให้เรียนรู้กับการทำงานให้สามารถเลี้ยงตัวและครอบครัวได้ค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอ กิจกรรมการทำไข่เจียวกะเพราไว้เพียงแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ